ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องวิธีข้ามไทม์ไลน์และเร่งการขึ้นสู่สวรรค์ ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามักจะรู้สึกประหลาดใจกับมนุษยชาติและวิธีที่คุณสามารถมีสภาวะการสั่นสะเทือนสร้างความถี่สูงที่ฉับพลันเหล่านี้ได้ เราเห็นพวกคุณหลายคนกระโดดข้ามไทม์ไลน์และไปสู่ความเป็นจริงที่ดีขึ้นมากในพริบตา เพราะคุณเต็มใจที่จะทำงานที่จำเป็นกับตัวเอง และนั่นทำให้คุณสามารถตามทันพลังแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ไม่ได้เกี่ยวกับการพาคุณไปยังสถานที่ที่ดีกว่า เพราะคุณเป็นคนดี การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ คือการช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน ซึ่งจะสร้างสถานที่ที่ดีขึ้นรอบตัวคุณ และนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อคุณเห็นการปรับปรุงในชีวิตของคุณ จงรู้ว่านั่นคือสิ่งที่เป็นเพราะคุณได้ปรับปรุงตนเอง เมื่อคุณรู้สึกว่าพลังนั้นแข็งแกร่งและทรงพลังในช่วงเวลาใดๆ คุณต้องการที่จะยอมจำนนต่อสิ่งเหล่านั้น คุณต้องการวางใจว่าพลังงานจะช่วยคุณว่ามันมีไว้สำหรับคุณ และพลังงานเหล่านั้นกำลังพาคุณไปสู่ระดับการดำรงอยู่ที่มีการสั่นสะเทือนสูงกว่า ซึ่งเป็นลำดับเวลาที่ดีกว่าด้วย ไทม์ไลน์นั้นเป็นเพียงชุดของช่วงเวลาที่รวมเข้าด้วยกัน ซึ่งทำให้จิตใจเข้าใจได้อย่างมีเหตุผล แต่คุณไม่จำเป็นต้องอยู่บนไทม์ไลน์ จิตใจของคุณค่อนข้างมีความสามารถในการควบคุมและอธิบายตนเองที่มีความเป็นเด็กและมีจินตนาการว่าคุณไม่สามารถคาดหวังให้สิ่งต่างๆแตกต่างไปจากเมื่อวานได้มากนัก จิตใจของคุณมีความสุขกับข้อจำกัดจริงๆ เพราะข้อจำกัดช่วยให้จิตใจเข้าใจโลกของคุณและวิธีการทำงาน แต่เธออยู่ที่นั่นเพื่อไปไกลกว่าจิต ไปสู่ดินแดนที่จิตใจไม่สามารถจะรู้หรือว่าเข้าใจได้ จิตใจของคุณนั้นไม่สามารถจินตนาการถึงความเป็นจริงที่คุณกำลังเผชิญอยู่ข้างหน้าได้ ดังนั้นเมื่อคุณยอมจำนนต่อสิ่งที่คุณรู้สึก หรือว่ากำลังเกิดขึ้นรอบตัวคุณ พลังงานที่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงและการขึ้นสู่สวรรค์ คุณสามารถปล่อยวางการควบคุมได้ คุณสามารถไปตามกระแส คุณสามารถปล่อยให้ตนเองถูกพาไปที่ทำลายความรู้สึกที่ดีขึ้น มันง่ายเมื่อคุณหยุดพยายามคิดออก มันเป็นเรื่องง่ายเมื่อคุณละทิ้งยิมนาสติกทางจิต และการประมวลผลทางจิตทั้งหมด และแทนที่จะปล่อยให้ตัวเองรู้สึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และทำการประมวลผลทางอารมณ์ และการกระตุ้นการสั่นสะเทือนที่คุณต้องการสัมผัส นี่คือวิธีการทำงานของจักรวาล มันค่อนข้างง่ายจริงๆ และเมื่อคุณเข้าใจแล้วคุณสามารถใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการและไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการไป และแม้แต่เป็นใครก็ได้ตามที่คุณต้องการ มันต้องใช้สมาธิเพียงเล็กน้อย คุณต้องมีสมาธิในวิธีที่เหมาะสมเพราะคุณมักจะมุ่งความสนใจไปที่บางสิ่งบางอย่าง แต่คุณไม่ได้ใส่ใจกับความรู้สึกของคุณเสมอไป เกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังมุ่งเน้นอยู่ เมื่อเราเห็นผู้คนใส่ใจมากขึ้นเกี่ยวกับความรู้สึกของพวกเขา นั่นคือตอนที่เราเห็นการกระโดดครั้งใหญ่ การเลี้ยวซ้ายที่เฉียบแหลมและการสั่นของจิตสำนึกโดยรวมของมนุษย์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเห็น และนั่นคือเหตุผลที่เราให้คู่มือการใช้งานแก่คุณอยู่เสมอ และสนับสนุนคุณในความพยายามทั้งหมดเหล่านั้น เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ โดย Boos Day